ผู้ชายที่ร่ำรวยนะคะ ผู้ชายกลุ่มเหล่านี้ค่ะ เขาไม่กลัวที่จะพูดเรื่องเงิน Lady May มั่นใจเลยนะคะ ในเรื่องของการพูดเรื่องเงินว่าไปช้อปปิ้งกันไหม
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด มาดามมาใหม่ใครก็อยากเจอ
แปดข้อนะคะที่ผู้หญิงที่มีความมั่นใจมักจะดึงดูดผู้ชายและมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะผู้ชายที่เป็น high value ผู้ชายคุณภาพสูง เขาชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจค่ะ ลิเมย์เคยพูดเสมอว่าการที่เราเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ ผู้ชายมหาเศรษฐี ผู้ชายที่เป็นระดับบนชอบมากค่ะ เพราะว่าผู้หญิงแบบนี้ค่ะ เขา เอ่อโชว์ออกมาว่าเขาเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองและเขาทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า คนแบบนี้ดึงดูดเขามีความกล้า มีความโดดเด่น ต่างจากผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นใจ ต่างจากผู้หญิงที่ไม่ได้รักตัวเอง นั้นผู้หญิงที่มีความมั่นใจจะโดดเด่นมากและมีเสน่ห์มากๆ และมันเป็นแปดข้อที่ทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจ และเราจะเพิ่มความมั่นใจอย่างไรนะคะ มาดูกันในคลิปนี้ เราจะได้เติมเต็มความมั่นใจ แต่เมย์จะบอกก่อนว่า สิ่งนี้สำคัญมาก Lady May เดทกับผู้ชายที่เขามีเงินเป็น millionaire นะคะ ผู้ชายที่เขาเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ ผู้ชายกลุ่มเหล่านี้ค่ะ เขาไม่กลัวที่จะพูดเรื่องเงิน Lady May มั่นใจเลยนะคะ ในเรื่องของการพูดเรื่องเงินว่าฉันต้องการเงินจากคุณเท่าไหร่ ฉัน happy กับการที่คุณดูแลฉัน หรือว่า Lady May ก็จะพูดออกไปว่าแบบไปช้อปปิ้งกันไหม คุณซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม คือ Lady May มั่นใจมากที่จะพูดเรื่องเงินกับผู้ชาย ไม่ใช่แบบ โอ้อยากได้กระเป๋าจังเลยไม่แน่ใจ millionaire ไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณชอบใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าคุณชอบเงิน ถ้าคุณรักเงิน คุณจงแสดงออกให้ผู้ชายรู้เลยว่าคุณชอบเงิน คุณก็จะดึงดูดผู้ชายคุณภาพสูง คุณก็จะดึงดูดผู้ชายที่เขาใช้เงินในการแก้ปัญหา ดังนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายบางคนที่เขาไม่ได้อยากใช้เงิน ผู้ชายบางคนที่เขาไม่ชอบใช้เงิน ก็อาจจะไม่ได้สนใจคุณ ดังนั้นเราจะดึงดูดนะคะ ดังนั้นการที่เราเป็นคนมั่นใจ กล้าพูดเรื่องเงิน ไม่กลัวที่จะพูดเรื่องเงิน กล้าบอกว่าฉันต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ ฉันจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณนู้นประมาณนี้ คุณ support ฉันได้หรือเปล่า มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณน่ะมั่นใจแล้วคุณเห็นคุณค่าตัวเอง เขาไม่ได้ดูถูกคุณ แต่ถ้าผู้ชายคนไหนเขาดูถูกคุณ แสดงว่าเขามีเงินไม่มากพอ แสดงว่ามันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า type เรานะคะ เอ่อ not my type นะคะนึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยมาดูค่ะ ที่ทำไมเมย์ถึงต้องย้ำว่าคุณต้องมีความมั่นใจ เพราะผู้ชายรวยชอบผู้หญิงที่มั่นใจค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ความมั่นใจ เสริมสร้างความน่าเชื่อถือค่ะทำให้ผู้ชายรู้สึกเชื่อถือคุณมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเออเขามีหลักการเป็นผู้หญิงที่มีจุดยืนของตัวเองนะคะ หลักการจิตวิทยานะคะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง จะถูกมองว่าน่าเชื่อถือและมีความสามารถมากกว่า เพราะความมั่นใจแสดงถึงการยอมรับตัวเองและความมั่นคงทางจิตใจ ผลงานวิจัยของแอมมี่โคดี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าท่าทางที่แสดงถึงความมั่นใจช่วยเพิ่มความรู้สึกน่าเชื่อถือในสายตาคนอื่น โดยอัตโนมัติ เพราะว่าท่าแบบนี้ค่ะมันเป็นท่าของ superwoman เป็นท่าของคนที่มีพลัง ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจ ยืนตรงนี้ต่อยืนตรงนี้หน้ากระจกแล้วดูตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจขึ้น คุณจะยืดอกขึ้นแล้วคุณจะมีความมั่นใจ ดังนั้นเนี่ยมันเสริมความน่าเชื่อถือให้กับผู้ชายว่าเออผู้หญิงคนนี้เขามีดีนะ การมั่นใจมันสำคัญมากๆค่ะ ข้อสองนะคะ ความมั่นใจเสริมสร้างการดึงดูดในสังคมในโซเชียลในเอ่อเป็นคนที่น่าดึงดูดนะคะ เป็น social magnet หลักการจิตวิทยานะคะ ผู้หญิงที่มีความมั่นใจมักเป็นที่ต้องการในวงสังคม เพราะพวกเธอสามารถดึงดูดผู้คนให้เข้าหาได้ด้วยพลังบวกและทัศนคติที่เปิดกว้าง ผลงานวิจัยสนับสนุนจากมหาลัยควีนส์แลนด์นะคะ พบว่าความมั่นใจช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ในวงสังคมนะคะ การที่เราไปเจอสังคม การที่เราแบบว่าไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ย ถ้าเรามีความมั่นใจโดดเด่น เรายืนตัวตรงเรา confident มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่น่าดึงดูดนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ผู้ชายรวยชอบผู้หญิงแบบนี้ค่ะ ข้อสามนะคะ ความมั่นใจสะท้อนถึงการที่คุณดูแลตัวเองดีค่ะ Self Care Awareness นะคะ หลักการจิตวิทยานะคะ บอกว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจมักดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายใน เช่นสุขภาพกาย จิตใจ และรูปลักษณ์ ทำให้ผู้ชายมองว่าเธอมีเสน่ห์และใส่ใจตัวเอง งานวิจัยนะคะของเฟเดริกสันนะคะ ปี สองพันหนึ่ง พบว่าความรักตัวเอง และการดูแลตัวเองช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดในสายตาผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นความที่เราเป็นคนที่มั่นใจก็หมายความว่าร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเรากระฉับกระเฉง และเราก็ดูแลตัวเองดี เรามีความมั่นใจ เรามีการแบบแสดงออกให้เขาเห็นว่าเราสุขภาพดีนะคะ ข้อสี่นะคะ ความมั่นใจสะท้อนถึงความเป็นอิสระค่ะ เป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่เธออยากทำเป็นอิสระ มีความโดดเด่นแบบว่าน่าดึงดูดมากๆเลย ในหลักการจิตวิทยานะคะ ผู้ชายมองว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจสามารถดูแลตัวเองได้และไม่พึ่งพิงคนอื่นมากเกินไป ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์นะคะ สนับสนุนด้วยงานวิจัยคืองานวิจัยของเดซี่และเรย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ระบุว่าความเป็นอิสระ เป็นคุณสมบัติที่สร้างความพึงพอใจในความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ดังนั้นคู่ที่มีการให้อิสระแก่กัน คู่ทั้งคู่เนี่ยจะมีความมั่นใจต่อกันว่าฉันมั่นใจ สมมุติว่านะคะ สมมุติว่า Lady May ให้อิสระกับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคู่ของ Lady May อ่ะผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เขาจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันก็มีดีและผู้ชายรู้ว่าผู้ชายของของฉันเนี่ยเขาก็จะรักฉันและเขาก็จะให้เกียรติฉัน ดังนั้นความมั่นใจของฉันเนี่ยมันคือการเชื่อมั่นในตัวคู่ของเราว่าคู่ของเราจะไม่ทำอะไรที่ทำให้เราเสียใจดังนั้น ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่เขาไปมีคนอื่นหรืออะไรก็ตาม คนที่มั่นใจสามารถ move on ได้เลย แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีดีนะคะ ดังนั้นความมั่นใจมันหมายถึงอิสระ แล้วก็การให้อิสระแก่กันด้วยนะคะ ข้อห้านะความมั่นใจลดความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ก็คือบางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์เราก็อาจจะแบบไม่แน่ใจว่าคนนี้เขาแบบจะชัดเจนกับเราหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่ดีพอสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ชายเจอผู้หญิงที่มีความมั่นใจชัดเจน แล้วก็รักตัวเองนะเขาก็จะรู้สึกเอ่อรู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ หลักการจิตวิทยานะคะ บอกว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง มักมีความมั่นคงในอารมณ์ทำให้ลดความขัดแย้งหรือความกังวลที่ไม่จำเป็นในความสัมพันธ์นะคะ งานวิจัยสนับสนุนนะคะของโฮมมี่และก็เรมเพลนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พบว่าความมั่นใจตัวเองช่วยเพิ่มความเชื่อใจในความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยการที่เราโชว์ว่าเรามีความมั่นใจ ผู้ชายก็จะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถือนะ คุณมีความมั่นคงในใจนะ คุณมีทางของตัวเองนะ แล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเราน่าสนใจมากขึ้นเช่นเดียวกับเราเจอคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่แบบไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เราก็รู้สึกว่าถ้าเรารักคนนี้อ่ะมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วคนนี้จะโอเคกับ แล้วแบบเราจะไปต่อคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย เราจะมีความ confuse แต่ว่าถ้าเราเจอคนที่มั่นใจเราก็เชื่อเขาได้เลยนะคะ ข้อที่หกนะคะ คนที่มั่นใจจะสามารถจัดการกับสถานการณ์หรือสิ่งที่บางทีเข้ามาแบบเป็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆ เขาจัดการได้ ซึ่งผู้หญิงที่สามารถรับมือได้กับบางเรื่องที่บางทีมันไม่คาดคิดด้วยความไม่ดราม่าหรือด้วยความที่ใจเย็นด้วยความสงบเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ จิตวิทยาบอกว่าความมั่นใจมักถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับความสามารถในการตัดสินใจและจัดการกับสถานการณ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้ชายชื่นชมนะคะ ด้วยหลักงานวิจัยบอกว่าของแอนเดอร์สันแล้วก็คีดาฟนะคะในปี สองพันเก้า บอกว่าชี้ว่าคนที่มีความมั่นใจสูง มักถูกมองว่ามีความสามารถแม้ในสถานการณ์ที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ ผู้ชายจะรู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเขาเสียไป วันหนึ่งเขาเอ่อผิดพลาดล้มเหลวไปเนี่ยผู้หญิงสามารถรับมือกับการดูแลลูกรับมือกับสถานการณ์ได้นะคะ แล้วก็สามารถตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผู้ชายรู้สึกให้เกียรติเคารพมากๆเลยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ได้แบบออกข้างหน้ามากแต่คุณมีความมั่นใจแต่เมื่อไหร่ที่ผู้ชายอ่อนแอล้มเหลวอ่ะคุณสามารถจัดการแทนเขาได้อ่ะนี่คือสิ่งที่เขามองลึกๆมากๆในตัวผู้หญิงนะคะ ข้อเจ็ดนะคะคนที่มีความมั่นใจจะมีแรงดึงดูดทางเพศมากๆเลยนะคะแล้วก็ดึงดูดทางกายภาพด้วยนะคะหมายความว่าผู้ชายจะรู้สึกดึงดูดคุณแล้วก็เพราะคุณมั่นใจคุณแต่งตัวคุณแบบ ใส่ชุดที่คุณไม่อายใครคุณเดินไปแล้วคุณสง่างามอะไรประมาณนั้นมันก็เป็นเสน่ห์ของคุณเหมือนกันนะคะ ในหลักจิตวิทยาบอกว่าท่าทางที่แสดงถึงความมั่นใจเช่นการสบตาการเดินอย่างมั่นคงช่วยเพิ่มเสน่ห์ทางกายภาพในสายตาของผู้ชายนะคะ แล้วก็งานวิจัยของมหาลัยบริติชโคลัมเบียนะคะ พบว่าการสบตาและการยิ้มอย่างมั่นใจเพิ่มความน่าดึงดูดใจอย่างมากนะคะ น่าสนใจเนาะนะคะดังนั้นเนี่ย คนที่มั่นใจเวลาเราเห็นน่ะสมมติว่านักแสดงหรือดาราผู้หญิงที่แบบมั่นใจเดินพรมแดงแล้วเธอก็สวยแล้วเธอก็มั่นใจในชุดของเธอที่เธอแต่งมันคือมันมีเสน่ห์มากแบบมันน่าดึงดูดมากๆเลยแปดนะคะ การที่เราเป็นผู้หญิงมั่นใจเนี่ยมันจะส่งผลต่อการสื่อสารที่ดีมากขึ้นนะคะ เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในหลักจิตวิทยาบอกว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจมักมีการมีทักษะที่สื่อสารที่ดีเช่นการแสดงความคิดอย่างชัดเจนและการฟังที่มีคุณภาพนะคะ มีงานวิจัยของเทนเนสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชี้ว่าความมั่นใจช่วยเพิ่มความเข้าใจในบทสนทนามากขึ้นดังนั้นผู้หญิงที่มีความมั่นใจเขาบอกเออเรื่องนี้ฉันแบบถนัดเรื่องนี้ฉันโอเคแล้วเขาพูดเรื่องนี้ด้วยความมั่นใจแล้วเขาอาจจะชมผู้ชายด้วยความมั่นใจกับผู้ชายกับผู้หญิงที่ชมผู้ชายแบบไม่มั่นใจเออฉันว่าคุณหล่อดีนะคะกับผู้หญิงที่ชมด้วยผู้ชายด้วยความแบบหุยคุณสุดยอดมากฉันเชื่อว่าแบบการแต่งตัวของคุณมีรสนิยมมากฉันมั่นใจมากเลยว่าคุณแบบ คุณจะสามารถแต่งตัว และยอดเยี่ยมมากขึ้นเวลาอยู่กับฉันฉันมั่นใจมากฉันไม่เคยกลัวเลยที่จะยืนข้างคุณ นึกออกมาผู้ชายรู้สึกมันแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะและโบนัสสองข้อนะคะที่จะเพิ่มเติมนะคะข้อเก้านะคะความมั่นใจเนี่ยของคุณทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีค่ะมันเป็นพลังบวกให้กับคนรอบข้างนะคะ ในหลักจิตวิทยาบอกว่าความมั่นใจช่วยสร้างพลังบวกในกลุ่มคนรอบข้างทำให้ผู้ชายรู้สึก สบายใจและต้องการอยู่ใกล้นะคะ งานวิจัยของเฟเดริกนะคะในปี สองพันหนึ่ง บอกว่าการแสดงความมั่นใจเชื่อมโยงกับอารมณ์เชิงบวกในสังคมดังนั้นเวลาที่เราอยู่กับใกล้คนที่มั่นใจเราจะรู้สึก มีพลังบวกรู้สึกมั่นใจบางคนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะให้กำลังใจเราบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเออแบบมันรู้สึก ปลอดภัยรู้สึกว่าเออมีกำลังใจที่ดีนะคะนั่นคือแบบมันเสริมสร้างพลังบวกให้กับคนรอบข้างและก็ผู้ชายด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่สิบนะคะความมั่นใจเสริมสร้างแรงบันดาลใจค่ะในหลักการจิตวิทยาบอกว่าผู้ชายมักมองว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาพัฒนาตัวเองนะคะ ในงานวิจัยสนับสนุนของแบนโดราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ระบุว่าความมั่นใจและการแสดงออกถึงศักยภาพของตัวเองช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ดังนั้นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ ผู้หญิง ที่ เชื่อมั่นในตัวเอง มันมันมันทำให้ผู้ชายเองก็รู้สึกว่าเขามีแรงบันดาลใจ รู้สึกว่าเขาอยากจะดีมากขึ้น เขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้ให้ให้เทียบเท่ากับคุณมากขึ้นหรือดีกว่าคุณ เพื่อจะอยู่ยืนเคียงข้างคุณ มันทำให้มันทำให้เขามีแรงมี energy มี passion ที่จะไปต่อ ต่างจากการอยู่กับผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นใจ แบบฉันไม่สวย ฉันไม่โอเค ฉันใส่ชุดนี้มันโอเคไหม คุณจะชอบไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้ผู้ชายรู้สึก ขนาดคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง ขนาดคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่สวย ขนาดคุณยังรู้สึกว่าคุณ ไม่ดีพอแล้วผมล่ะ ผมจะรักคุณได้ยังไง ดังนั้นความมั่นใจมันคือสิ่งที่อยู่ภายในที่ผู้ผู้หญิงโชว์ ผ่านภาษากาย ผ่านเสน่ห์ ผ่านออร่า ของคุณที่เอ่อให้ผู้ชายได้รู้สึกดีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเสน่ห์เหล่านี้มันมันดึงดูดมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Lady May มีสอนคลาสนี้นะคะ ที่พูดถึงเรื่องเสน่ห์ของผู้หญิงที่มีความเป็น feminine นะคะ มีความเป็นผู้หญิงที่จะดึงดูดผู้ชายคุณภาพ ซึ่งเสน่ห์นี้ดึงดูดผู้ชายรวยค่ะ คอร์สเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายรวยโดยเฉพาะเลยค่ะ นั้นใครสนใจคลาสนี้ที่อยากจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ อยากเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนมากขึ้นเรียนคลาสนี้ค่ะ ตอนนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วเจอกันในคลาสวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมนะคะ แล้วเจอกันในคลาสจัดเต็มมาก คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายรวย ผู้ชายคุณภาพสูงแน่นอนค่ะ ใครสนใจทักมาใน ไลน์ แอดได้เลย ดังนั้นเจอกันในคลาสนะคะ ใครที่สนใจทักมาได้เลย มีให้โปรโมชั่น คนที่ดูคลิปนี้ ห้า ท่านแรกเท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด มาดามาใหม่ใครก็อยากเจอ